ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาพี่น้องมาชม หรือว่ามาดู การขุดโคกหนองนานะครับ เป็นสระฟรีฟอร์มนะครับ ขุดชั้นล่างนะพี่น้อง นี่ลงมาชั้นสองแล้วนะครับ สระลูกนี้ความลึกอยู่ที่ห้าเมตรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังขุดได้ประมาณสามเมตรนะครับ เหลืออีกสองเมตรนะครับ ต้องลงไปขุดข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนะพี่น้อง เนี่ยชั้นแรกเราก็ทำการขุดเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ชั้นสองก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ สระฟรีฟอร์มนี่เวลาขุดชั้นล่างนี่มันจะยากตรงเข้าโค้งนี่แหละครับ เพราะว่ายิ่งเข้ามันแคบครับ ยิ่งลึกโค้งมันก็ยิ่งเล็กลงนะครับ แต่เวลาเข้าโค้งนี่ผมจะใช้ฟันนะครับ ฟันปัด slope เอานะครับ แต่ดินก็แข็งนะครับ ดูครับ โอ้โห แข็งนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เจอดินแข็งแบบนี้ครับ ปีกหักนะครับ อันตรายครับ เสียเวลาด้วยครับ ต้องค่อยๆการขุดแบบใช้ใบมีดนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลย เราต้องวางองศานะครับ วางองศาใบมีดนะครับ ให้ได้นะครับ ให้ได้องศาที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามานะครับ มันจะทำให้สวยครับ แล้วก็เนียนครับ ถ้าเราวาง ถ้าเราวางใบมีดแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ปักเห็นไหมครับ การวางใบมีดเราก็ต้องวางให้ได้องศาพอดีนะครับ พอดึงมาใกล้เราก็เริ่มขยับใบมีดตามนะครับ ให้มันได้องศานะครับ ก็เป็น เทคนิค นิดๆหน่อยๆครับ เผื่อใครสนใจที่จะขุดนะครับหรือว่าจะขับ รถขุดนะครับ ขุดโคกหนองนาครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องเข้าโค้งนะครับ ทำไมทำไมว่าเออ เดินรถมานี่ รถนี่พอมันถึงตรงนี้นะครับ พอมันถึงตรงใกล้ๆโค้งตรงนี้นะพี่น้อง เห็นไหมครับ รถมัน รถมันไม่สามารถยืน ขุดให้มันเป็นแนวเห็นไหมครับ มันไม่สามารถยืนขุดแนวที่เราขุดมาได้นะครับ เราจะต้องยืนรถขยับออกมานะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทำความสะอาด ชั้นเบิร์มที่เราจะขุดก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนครับ ถอยรถออกมาครับ ถอยรถออกมาห่างๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถอยรถออกมาประมาณนี้นะครับ ให้รถยืนอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อย่าให้มันไกลมากนะครับนี่ครับฟันนะครับ ขีดแนวเลยครับ ขีดเส้นครับ ผมจะขีดไปด้วยแล้วผมจะขุดไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราต้องตักดินออกไปพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักสองรอบนะพี่น้อง เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ลองเอาไปฝึกดูครับ ถ้าถนัดแล้วมันจะออกมาได้สวยนะครับนี่นะครับขีดแบบแบบนี้เลยนะครับ ขีดเส้นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะขีดมาตั้งแต่นู่นแล้วนะครับ ขีดยาวมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ กวาดดินกวาดดินออกจากชั้นเบิร์มก่อนนะครับให้เห็นแนวนะครับ ถ้าดินอยู่เยอะก็มันจะมองไม่เห็นแนวนะครับมันจะยากต่อการขุดนะครับ เวลาเข้ามุมสี่เหลี่ยมเหมือนกันครับขุดชั้นล่างนะครับ เวลาเข้ามุมสี่เหลี่ยมชั้นล่างเหมือนกันนะครับถ้าสระสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ถ้ารถยืนอยู่ข้างล่างครับเราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ ใจเย็นๆครับเวลาเวลาเราเราขุดใจเย็นๆครับเพราะว่าดิน มัน บางที่มันก็ อัดเข้าไปคืนไม่ได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ พยายามทำให้มันดีเลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาแก้ไขนะครับ การยืนรถก็สำคัญนะครับควรยืนรถให้เสมอนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ปัดเข้าไปครับ นี่ครับ ขุดเข้าไปนี่เลยครับขุดตรงนี้เลยปึ๊บเข้าให้ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดติดตามและฝากผลงานการขุดของเอิดสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ